ไปดิวตี้ฟรีกันเถอะ
วันนี้ก็จะพาไปดิวตี้ฟรีตามคำขอนะคะดิวตี้ฟรีที่จะไปก็คือดิวตี้ฟรีด่านนอกค่ะ แนนออกจากหาดใหญ่แปดโมงนะคะ ขับรถไปตรงไปเลยนะคะ ไม่ต้องเลี้ยวไปทางไหนนะคะ ออกจากคลองหวะแล้วก็ตรงไปเลยถึงแยกสะเดานะคะ
ถึง
ไม่ต้องเลี้ยวขวา ถ้าเราเลี้ยวขวาเราจะไปปะดังเบซาจ้าคนละด่านกันนะตรงต่อไปจนสุดทางเลยนะคะ
ขวา ครับ
จะไม่มีทางให้ไปต่อก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยจ้า
คะ
เจอแล้วจ้าต้องจอดรถก่อนนะคะ
เรา
แล้วไปจ๊อบพาสปอร์ตออกจากประเทศไทยก่อนจ้าจ๊อบที่ช่องไทยพาสปอร์ตก่อนนะคะออกจากประเทศไทยเสร็จนะคะ
ไป จ๊อบ
ก็ขับไปตามทางเลย แล้วก็เลี้ยวซ้ายก็จะถึงแล้วนะคะด่านตรวจนิดหน่อยนะคะ
มี
ตรงนี้ถ้าใครไม่มีพาสปอร์ตนะคะ เสี่ยงดวงเอาแล้วก็จะมีตำรวจจราจรของมาเลเซียมาตรวจด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่าปรับหมื่นกว่าบาทเลยนะคะแนนโดนไปแล้วนะคะ วันนี้ โอเค ถึงแล้วค่ะดิวตี้ฟรีด้านในมีทั้งน้ำหอมเสื้อผ้า
มี
แล้วก็มีพวกแอลด้วยนะคะ แต่ถ่ายไม่ได้นะคะ ของมีค่อนข้างเยอะกว่าด่านปะดังเบซาเลยนะคะ ไปเจอเบียร์ดำซื้อสองแถมหนึ่งด้วยค่ะ ตกขวด